สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญที่บัญญัติให้มีคณะองคมนตรี ท่านผู้ชมครับ ในจำนวนรัฐธรรมนูญ 18 ฉบับของไทยนั้น มีอยู่ 14 ฉบับที่บัญญัติให้มีคณะองคมนตรี ซึ่งทำหน้าที่ถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ ในพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่พระมหากษัตริย์ทรงปรึกษา รัฐธรรมนูญทั้ง 14 ฉบับดังกล่าวได้แก่ 1. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2492 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรี และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 8 คน 2. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2475 แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2495 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรี และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 8 คน 3. ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช 2502 บัญญัติแต่เพียงว่า คณะองคมนตรีมีจำนวนไม่เกิน 9 คน โดยไม่ระบุประธาน 4. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2511 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรี และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 8 คน 5. ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช 2515 บัญญัติแต่เพียงว่าคณะองคมนตรีมีจำนวนไม่เกิน 9 คน โดยไม่ระบุประธาน 6. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2517 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรี และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 14 คน 7. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2519 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรี และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 14 คน 8. ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช 2520 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรี และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 14 คน 9. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2521 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรี และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 14 คน 10. ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช 2534 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรี และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 14 คน 11. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2534 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรี และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 18 คน 12 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรีและองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 18 คน 13 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2549 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรีและองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 18 คน 14 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 คณะองคมนตรีประกอบด้วยประธานองคมนตรีและองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 18 คน สรุปว่าจำนวนองคมนตรีตามรัฐธรรมนูญของไทยนั้นมีตั้งแต่ไม่เกิน 9 คนในปี 2492 เพิ่มขึ้นเป็นไม่เกิน 19 คนในปัจจุบัน และในจำนวนรัฐธรรมนูญ 4 ฉบับที่เหลือ ที่มิได้บัญญัติให้มีคณะองคมนตรีนั้น มีอยู่ฉบับเดียว คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2490 ที่บัญญัติให้มีคณะอภิรัฐมนตรี มีหน้าที่เป็นทั้งผู้บริหารราชการในพระองค์และถวายคำปรึกษาแก่พระมหากษัตริย์ด้วยในขณะเดียวกัน และบางครั้งก็อาจทำหน้าที่คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ด้วย แต่คณะอภิรัฐมนตรีดังกล่าวก็ถือกำเนิดและสิ้นสุดลงภายในรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันนั่นเอง รัฐธรรมนูญอีก 3 ฉบับ ที่มิได้บัญญัติให้มีคณะองคมนตรีได้แก่ พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช 2475 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2489 ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญที่บัญญัติให้มีคณะองคมนตรีก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ